สวัสดีค่ะ อ๋อเป็นงานเว้ย วันนี้เรามาคุยกันเรื่องมารยาท อุ้ยอุ้ยอุ๊ย
โทษโทษโทษ
เรามาคุยเรื่องมารยาทกันดีกว่านะคะ ข้างหลัง ข้างหลังใครอ่ะ
พอต้อง
เอามาคุยมารยาทเรื่องทางสังคมดีกว่า ว่าระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กนะ ผู้ใหญ่ถ้าสมมติว่า สั่งของ การที่จะเอาของกันอ่ะ เด็กอ่ะควรจะเอาของไปให้ผู้ใหญ่ หรือผู้ใหญ่เนี่ยต้องเดินเอาของมาให้เด็ก ใช้คำว่าอายุน้อยกว่าดีกว่า อืม
เออ เด็กเอาของมาให้ผู้ใหญ่เดินมาเอาของมาให้ผู้ใหญ่
ใช่ เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
อืม เพราะว่ามันไม่ดี มันเป็นมารยาททางสังคม
บาป
ใช่ เด็กอะจะคิดว่ามันบาปเชื่อใช่ซึ่งมันบาปจริง มันก็น่าเกลียดอะอยู่ดีให้ผู้ใหญ่เดินเอาของมาให้เด็ก อืม เด็กเท่านี้ยังรู้เลย อืม แล้วนี้ก็อยากจะฝากเตือนสังคมด้วย เพราะตอนนี้สังคมไม่ค่อยมีมารยาท ไม่ค่อยมีการเคารพ ใช่ไหม มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ไม่สบายแล้วด้วย นอนดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะ